สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางแตวศรีบุภา อยู่บ้านเลขที่ สิบแปด หมู่ แปด บ้านตาราม ตำบลสองชั้น อำเภอกระสังค่ะ เลี้ยงวัวมาเข้าปีที่สามค่ะ ที่นี่จะเลี้ยงวัวแบบยืนโรงมากกว่า เพราะว่าการให้อาหารให้อะไรก็มีข้าวโพดสับ แล้วก็มีเนเปียบด แล้วก็มีมันหมักยีบที่เราให้กิน แล้วก็อาหารข้น แต่อาหารข้นนี่ไม่เน้นนะคะ เพราะว่าให้กินแบบแค่เขาพอได้สารอาหารครบอ่ะ แล้วก็ที่แน่ๆเลยก็ให้กินอ่า Kindee Meechai เพราะว่าเราให้กินตั้งแต่เราเริ่มเลี้ยงมานี่เราให้กินมาตลอด เรื่องโรค เรื่องขนสวย เรื่องสุขภาพ มูลสัตว์ไม่มีกลิ่น อันนี้ของ Kindee Meechai กินกินตลอด แล้วก็เรื่องผสมพันธุ์ติดลูกดีอ้วน กินอาหารเก่ง แล้วก็อ่าเป็นสัตว์ชัดเจน ของเราเนี่ยให้กิน Kindee Meechai มาตลอด แล้วก็เห็นผลดีมาตลอด นี่ค่ะ ตัวนี้เขาอ่ะผอมมากผอมแบบว่าหาสาเหตุไม่ได้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่ทีนี้หมอเขาบอกว่าโอ้ยมันสงสัยมันไม่รอดหรอก มันไปกินพวกถุงพลาสติก พวกอ่าอาหินกรวดอะไรมาเยอะหรือเปล่ามันถึงเป็นอย่างนี้ เพราะว่าเขาฉีดให้แล้วอะไรแล้วก็ไม่หาย หมอเขาบอกว่าทำใจเถอะตัวนี้ไม่หายหรอก ถึงเวลาสุดท้ายแล้วก็ให้เขากิน ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยลองผสม Kindee Meechai เอาน้ำเชื้อที่เราผสมไว้ขวดใหญ่ แล้วก็ประมาณอ่าให้แบบเข้มข้นเลยผสมกับน้ำกรอกใส่ปาก ประมาณอ่าเกือบสิบกว่าวัน มันเริ่มฟื้นตัวขึ้น เขาขี้มาเหม็นมากเลยนะ พอพอกรอก Kindee Meechai ให้กินอ่ะ ทีนี้พอเขาขี้มาเหม็นเหม็นเหม็นมากเหมือนเขาไปอ่าทำให้ระบบลำไส้หรืออะไรของเขาเนี่ยขับถ่ายมาแบบออกจากตัวเขามาเนี่ยเหม็นมากเหม็นมากจนบอก พอประมาณสักอ่าสิบกว่าวันเนี่ยเขาเริ่มดีขึ้น ตอนนี้ผสมพันธุ์ผสมแล้วนะคะเนี่ยผสมติดแล้ว จากวัวที่ว่าจะตายเราลองทดลองมาจากตัวนี้ เห็นผลดีชัดเจนมากเลยค่ะ ตัวนี้เห็นผลดีมาก แล้วทุกตัวเป็นวัวที่ซื้อมาเนี่ยมีแต่โครงเลยนะ แล้วก็มาถึงที่นี่ก็จะถ่ายพยาธิบำรุง แล้วก็ให้ Kindee Meechai เขาจะกินไอ้ตัวนี้มาตลอดและเม็ดสีอ่าเม็ดสีผิวเขาเนี่ยสวยมากค่ะ เด่นเลยสีผิวเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยเอามาใหม่ๆเลยนะ หมอมาฉีดยาถ่ายพยาธิกับยาบำรุง หมอเขาเรียกเรียกภาษาเป็นแบบเขมรเลยนะว่ากระยง หมอบอกว่าโอ้ยซื้อวัวมาอะไรแบบนี้วัวโครงแล้วเขามันขี้เหร่อะมันขี้เหร่มากๆเลยอ่ะจนทุกวันเนี่ยพอหมอมาฉีดให้อีกทีนึงหมอมาบอกว่าเอ้ามันไม่ใช่กระยงแล้วเนี่ย แต่ตอนแรกอ่ะหมอตั้งชื่อให้กระยง หมอเป็นคนตั้งชื่อให้ แล้วพอทุกวันเนี่ยขนก็สวยขนเรียบแล้วเขาอ้วนท้วนสมบูรณ์ แล้วติดลูกง่ายด้วยนะ ลูกเขาคลอดมาประมาณเดือนกว่า แล้วตอนเนี้ยผสมแล้วนะคะนี่เดือนกว่า ผลก็มาจากเนี่ย Kindee Meechai กินกินจน <laughs> กินจนมีป้ายแปะจริงๆมาตัวนี้ซื้อมาน่ะเป็นโครง เป็นโครงขี้เหร่มากเหมือนกันวัวที่คอกเนี่ยมีแต่ตัวขี้เหร่ขี้เหร่แต่พอมาอยู่ในคอกนี้ปุ๊บอย่างว่า กินอิ่มนอนอุ่นเขาก็สุขภาพดีแล้วเราก็สรรหาของดีๆมาให้เขากินเพราะว่าพอเราเลี้ยงเขาปุ๊บเราก็มีความผูกพันเราก็อยากให้เขากินของดีๆเหมือนอย่างว่าเราให้เขากินอ่าของหมักอย่างเช่นข้าวโพดพวกมันหมักยีสต์แล้วพวกลำไส้อะไรอย่างนี้เราก็เลยต้องไปหาซื้อผลิตภัณฑ์ที่ว่ามาช่วยในเรื่องของระบบลำไส้ระบบอ่า ขับถ่ายเขาด้วยเพราะว่าเราให้กินแต่ของหมัก เราก็กลัววัวว่ามันเป็นท้องอืดท้องเฟ้ออะไรอย่างนี้แต่พอ Kindee Meechai ให้ Kindee Meechai ปุ๊บมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพวกท้องอืดท้องเฟ้อ แล้วสุขภาพเขาดีอารมณ์ดีด้วยนะพวกวัวที่คอกนี้จะไม่มีปัญหาเรื่องให้แม่ให้นมลูกนะคะเพราะว่า น้ำนมแม่ทุกตัวเนี่ย มีให้ลูกกินแบบอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีมากเลยเพราะว่าเราให้กิน Kindee Meechai รับประกันทุกคนเลยที่ว่าให้กินอ่ะถ้าเกษตรกรคนไหนที่ยังไม่เคยให้กินอ่ะลองมาให้กินดู ในช่วง ไม่ไม่ต้องว่าในช่วงท้องหรือระยะไหนก็ให้กินได้หมดทุกตัวไม่ว่าแต่ลูกน้อยหรือยังท้องอยู่หรือว่าตัวผู้ตัวเมียกินได้ทุกตัวบางตัวตัวผู้ก็อาจจะผิวพรรณสวยเพิ่มกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเขากินกินได้แต่ลูกวัวทุกตัวที่นี่แม่วัวทุกตัวที่นี่ถ้าคลอดลูกปุ๊บไม่มีปัญหาเรื่องอ่ามดลูกทะลักไม่มีปัญหาเรื่องน้ำนมไม่มีให้ลูกแล้วเวลาให้ลูกกินนมเนี่ยสุขภาพลูกเนี่ย อ้วนท้วนดีทุกตัว รับประกันให้ดูลูกวัวในคอกได้ทุกตัวเลยว่า ทางนี้ไม่ได้ว่ามาโฆษณาแต่ Kindee Meechai ถ้าใช้ไม่ดีจริงจะไม่พูดจริงๆกินดีจริงกลิ่นไม่มีแมลงก็ไม่มาและไม่เคยรบกวนวัวด้วยพวกอ่าแมลงต่างๆนี่ไม่มีเลยนะคะในคอกวัวแมงวันก็ไม่มีค่ะ เพราะว่ามันไม่มีกลิ่นอยากบอกให้เกษตรกรทุกคนลองหันมาใช้เปิดใจดูนะคะว่าลองมาใช้ดู Kindee Meechai นี่กินดีจริงๆอยากให้เกษตรกรลองเปิดใจดูว่าลองทดลองใช้ก่อนว่าที่เราพูดเนี่ยจริงไหมที่เราพูดเนี่ย เราไม่ได้มาพูดแค่ว่าโฆษณาของชวนเชื่อเฉยๆแต่เราอยากให้เกษตรกรทุกคนได้ลองหันมาใช้ถ้าของดีๆเราก็อยากบอกต่อเกษตรกรทุกคนเรื่องเราเลี้ยงวัวเราก็อยากได้ลูกวัวใช่ไหมคะเพราะว่าอ่าเราเลี้ยงวัวเราก็ต้องการลูกทีนี้ก็อยากให้เกษตรกรลองเปิดใจใช้ดูว่าอ่าลูกวัวถ้าเราอยากได้ลูกวัวทั้งเนี้ย สองปีลูกวัวสามตัวนะคะไม่ได้คุยลองมาหันมาใช้ผลิตภัณฑ์นี้ดูแล้วคุณจะรู้ว่าเออเขาไม่ได้โม้เขาพูดเรื่องจริงแล้วก็อยากให้ทดลองใช้กันทุกคนนะคะเพราะเกษตรกรทุกคนก็ต้องการผลิตผลผลิตภัณฑ์ไม่มีใครหรอกที่ว่าไม่อยากได้วัวที่ลูกวัวที่อ่าสมบูรณ์และแข็งแรงและแม่พันธุ์ติดสัตว์ดี อ่าเป็นสัตว์ดีเป็นสัตว์ชัดเจน แล้วก็ผสมติดง่าย รอบเดียวติดทุกตัวค่ะ เพราะว่าอ่าเราให้ Kindee Meechai เชื่อเหอะว่าคนเลี้ยงวัว ไม่มีใครหรอกที่ไม่อยากได้ลูกวัว บางคนบอกว่าเอา ลูกวัวฉันเกือบสามสี่เดือนแล้วก็ยังไม่เป็นสัตว์ อันนี้ลองมาใช้ผลิตภัณฑ์นี้ดู อย่างมากสูงสุดให้สองเดือนเต็มที่ เพราะว่าวัวทางนี้ไม่เคยมีสามเดือนสี่เดือนที่ว่าติดเป็นสัตว์ พอคลอดลูกมาสองเดือนสองเดือนนี่เต็มที่แล้วเดือนกว่านี่เป็นสัตว์เลยท้ายก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัทที่ ทำผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้ทางเกษตรกรของเราได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Kindee Meechai ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณค่ะ